ลมพัดว่อยๆ เด้อพี่น้องนะครับ ช่วงเช้าๆ พี่น้อง แวะเวียนมาทางพี้ละ ปลาบ่อนบักอย่างคักเลยพี่น้องนะครับ โอ้ย นี่หม่องปลาบืนพี่น้อง นี่ ปลาบืน โอ้ย นี่พี่น้อง เป็นฮอยปลาบืน มีฮอดบักหอยเต็มเลย ปลาบืนน้ำไหลพี่น้องนะครับ น้ำไหลๆ ปลาก็บืนขึ้นอย่างหลายเลยพี่น้องนะครับ กับบรรยากาศครึ้มๆ นะครับ ลมวีวีพี่น้องนะครับ พร้อมกับฝนย้อยนะครับ ช่วงเช้าๆ เด้อพี่น้องนะครับ ปลาบืนพี่น้อง เนี่ย ช่วงเช้าๆ นะครับ ย่างมาเลาะนะครับ โอ้ย บักหอยเชอรี่หลายแฮงพี่น้องนะครับ เนี่ย ปลาบืนมา บักหอยเชอรี่จะแม่นหลายคักนะครับ กินข้าวเบิดเลยพี่น้องนะครับ เนี่ย ก็เลยเฮ็ดจั่งใดน้อนี่น้อ ลมพัดวีวีเด้อพี่น้องนะครับ ฝนก็ย้อยปอกแป๊กปอกแป๊กนะครับ ช่วงเช้าๆ ลมก็ลมนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นี่ โอ้ย หายใจเต็มปอดพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้อง ข้าวที่ดำไว้นะครับ ก็เริ่มเขียวเด้พี่น้องนะครับ เริ่มเขียว เริ่มค่อนข้างว่านะครับ สิแตกกอได้พี่น้องนะครับ ปลาก็นี่หม่องต้อนพี่น้อง ปลาบืนหลายๆ พี่น้องนะครับ บ่ค่อยได้ลงมา เนี่ย ลมแฮงพี่น้อง ลมพัดวีวีนะครับ เนี่ยพี่น้อง โอ้ย เปลือกหอยหลายคัก เนี่ยพี่น้อง เนี่ยโตที่มาสามไว้นะครับ ก็เริ่มเขียวพี่น้องนะครับ เริ่มเขียวขจีนะครับพี่น้อง เนี่ย โอ้ ลมอย่างคักเลยพี่น้องนะครับ ต้องขอโทษขออภัยลางเทื่อนะครับ ลมเข้าไมค์เลยพี่น้องนะครับ มาช่วงเช้าๆ บรรยากาศดีแฮงพี่น้องนะครับ หลายคนหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ บ่ฮู้สิไปไสนะครับ นั่งอยู่นะครับ มาเปิดบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศแถวท่งบ้านเฮานะครับ โอ้ย หายใจเต็มปอดดีพี่น้องนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ พาพี่พาน้องนะครับ ย่างเลาะท่งเลาะท่านะครับ สมองเปิดดีเด้อพี่น้องนะครับ คิดหยังบ่ออกกับพี้ละ ย่างลงมาท่งมาท่าตะเฮาพี้กะ บ่ฮู้สิไปไสก็ถือว่าปลอดโปร่งพี่น้องนะครับ ความคิดก็ไหลลื่นดีเด้พี่น้องนะครับ คันได้ออกมาท่งนะครับ คันอยู่แต่บ้านหลายก็คือว่าล่ะนะครับ จะว่าเสียงรถเสียงเรือ จะว่ายุง จะว่าแมงวันพี่น้องนะครับ ก็เก็บถ่ายภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ มาให้พี่ให้น้องนะครับ มาเลาะท่งเลาะท่าพี้ละพี่น้องนะครับ หลังจากบ่ได้ไปตลาดตะลีช่วงนี้นะครับ ลางเทื่อนะครับ อาจสิไปงานประเพณีแน่นะครับ บุญบั้งฟืนบั้งไฟหรือสิเข้าตลาดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องติดตามนะครับ ว่าผมสิไปไสพี่น้อง